สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมแทนเมืองเหนือก็ อยากจะมาบอกว่า ไม่ไม่ได้มาบอกว่าอะไร คือมีคนเม้นมาว่าผมทำอะไรไม่รู้เรื่อง ก็คือ ผมยำให้ดูไม่ได้นะครับ คือผมลงคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป ก็ ยอดดูก็พุ่งเยอะนะ แต่ว่า มันผิดกฎหมาย พี่ชายบอกให้ลบ ผมก็ลบ เพราะว่ามันมี ประวัติมาแล้วครับ คนพะเยาเหมือนกัน ที่โดนจับ เพราะงูสิงเนาะ พอผมส่วนมากผมจะลงข่ายตะข่ายตาใหญ่ประมาณเบอร์นี้ คือประมาณ สี่เซนครึ่งเนาะ แล้วผมก็ ยามเออผมเจอตัวผมก็ยาม แล้วผมก็ ทำคลิป ลง แล้ว มีคนมาเม้นบอกว่าให้ลบบ้าง แล้วบอกว่า อีกคนก็หาบอกว่าหาเรื่องเสี่ยงคุกเนาะ ผมก็ พี่ชายเห็นก็ โทรมาบอกว่า ลบเดี๋ยวนี้ <laughs> ผมก็ลบไป ผมก็กลัวเหมือนกันครับ เพราะว่า ถ้าหากว่าเจอประเด็นนี้ ผมก็คงจะ หมดไปอีกเยอะ หรือไม่มีให้ เลยก็ได้นะครับ แล้วผมก็ต้องติดคุกอีก ทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วอย่างไอ้งูทางมะพร้าวลายขีดเนาะ ที่เราเห็นกันทั่วๆไปเนาะทางมะพร้าวสี เหลืองๆแดงๆประมาณนั้นอะ มันก็ติดพรบด้วย ก็ ยามให้ดูไม่ได้ ถ้าจะให้ดูก็คือ เป็นงูเห่าเนาะทีนี้ต่อไปเนาะ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกต่อไปแล้วครับ ผมไปหาดู งูสิบสี่ชนิด ของไทยนะครับ ที่ติดพรบนะครับ ควบคุม คุ้มครองอยู่นะครับ มันมีงูที่กินได้อยู่ประมาณ สามชนิดเนาะก็ มีงูเห่าหนึ่งละ หนึ่งนี่งูเห่านี่ไม่ติดเนาะ แล้วก็มีงู ทางมะพร้าว มะพร้าวไม่ว่ามะพร้าวแดงอะไรประมาณเนี้ย มันมีหลายอย่างเนาะ มีหลายชนิดเนาะ แล้วก็งูสิงประเภทงูสิงทุกอย่างเลยครับ สิงตาโตอะไรก็ได้ไม่ได้เลยนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ